คุณยุ่งอะไรรถผมอะ เชิญครับเชิญเชิญ
มันเปิดประตูไงครับพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยโอ้เป็นถึงพระเจ้ามาเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ย
พี่โจ๊กมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยกระต่ายเดินหาตั้งนาน หืมแล้วทำไมต้องแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ด้วยคะเนี่ย
ก็มันเป็นความฝันของพระเจ้าที่จะได้เป็นนักแข่งรถยนต์ทางเรียบ แต่จะว่าไปมันก็เป็นแค่ความฝัน เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยด้วยพระรานุภาพของเราสองคนกับรายการคู่ก๊วนกวนสนาม TSS
คู่กวนกวนสนาม TSS
นอกจากจะมีการปิดถนนริมชายหาดแข่งรถแล้วเรายังพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สนามแข่งรถบางแสน Street Circuit แห่งนี้ตามมาเลย
ไปไหนคะ
เอ้า ก็พาไปเข้าโค้งเติมความรู้ยังไงนะจ๊ะเพราะว่าสนามแข่งนี้เนี่ยเขาจะมีการแข่งขัน Thailand Super Series 2015 ซึ่งมีการแข่งขันถึง 8 ประเภท
แล้วอย่างนี้เขามีกฎกติกาอย่างไรบ้างคะพี่โจ๊ก
ถามได้ดี เพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปตามหาผู้ที่รู้คำตอบนี้กันดีกว่า ไปเลยครับ
Go!
ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณปรีดาตันเต็มทรัพย์ครับรองประธานจัดการแข่งขันบางแสน Thailand Speed Festival ครับผมสวัสดีครับคุณปรีดาครับ
สวัสดีคะกฎกติกาของผู้เข้าแข่งขันที่ต้องทราบค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัส่ดีครับ
มีอะไรบ้างคะ
ครับ สิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือความปลอดภัย ของนักแข่งและผู้ชมนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเลยก็คือรถและอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับนักแข่งเนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ FIA นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับความปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยรถทุกคันจะต้องผ่านการตรวจสอบถูกต้องตามกฎกติกาที่เรากำหนดไว้ ส่วนความปลอดภัยของสนามนั้น ในปีนี้ที่บางแสนก็ได้มีเจ้าหน้าที่ ก็คือมิสเตอร์ไซมอน การ์ดินีจาก Gardini and Apex Design มาตรวจสภาพเพื่อทำการปรับปรุง เพื่อให้มาตรฐานของความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานของ FIA เกรด 3 ถ้าเราสอบผ่านเราก็ จะได้มาตรฐานของสนามเทียบเท่ากับมาเก๊าซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันที่บางแสนนี้นะฮะจะได้ดึงดูดนักแข่งระดับอินเตอร์เข้ามา แล้วก็รายการที่ใหญ่ขึ้นมาร่วมกับเรา
ครับ
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยจะมีการจัดการยังไงครับ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุในสนามนะครับ เราก็จะมีหน่วย Rescue นะครับ พร้อมอุปกรณ์เป็นไปตามมาตรฐานของ FIA เรามี Marshal Post ซึ่งในจุดเหล่านี้รอบสนาม 3.7 กิโลเมตรของบางแสนเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลความปลอดภัย ให้กับนักแข่งในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
การให้สัญญาณมีอะไรบ้างคะ
อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ก็คือจุด Marshal Post หรือ MP เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นจุดที่แสดงสัญญาณธง สีต่างๆในกรณีที่เราอยากจะให้สื่อสารกับนักแข่งได้
ครับผม
นะครับธงเขียวนักแข่งก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเป็น แข่งได้นะครับเมื่อมาถึงธงเหลือง
ใช่ครับ
ก็ให้ระมัดระวังห้ามแซงในจุดนี้เมื่อผ่านจุดนี้แล้วก็จะเห็นสัญญาณธงเขียวจากMP ต่อไป
ครับ
นะครับธง เหลืองส้มต่างๆนานาการถนนอาจจะมีรถเสียหายเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็จะต้องแจ้งให้นักแข่งทราบก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราสื่อสารกับนักแข่งโดยตรงได้วิธีเดียว
ครับคือ
คือสัญญาณธง
สัญญาณธงเท่านั้น
สัญญาณธงเท่านั้น
และวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้กฎกติกาในการแข่งขันความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกเยอะมากเลยนะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ โอ้โห บอกเลยว่าแน่นมากมาก
ความรู้แน่นปึ๊กเลยใช่ไหมคะ
กินจนชุดที่ใส่นี่แน่นไปหมดแล้วครับเนี่ยโอ้โห
นี่พี่ถ้าจะแน่นขนาดนี้ก็แต่ว่าพี่คงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวกระต่ายไปเองเพราะได้ข่าวว่าที่เนี่ยยังมีนักแข่งหล่อๆโอ้โหแน่นปึ๊กเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะเธอจะไปไม่ได้เพราะพระเจ้ารู้มาว่าไม่ได้มีแค่หล่อๆอย่างเดียวสวยๆก็มีอีกเพียบ อยากเจอแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากเจอติดตามเราสองคนได้ในรายการคู่ก๊วนกวนสนาม TSS
และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์
มันกดตรงนี้เหรอ
กดตรงนี้เลยค่ะ